สวัสดีค่ะทั้งสองท่าน วันนี้นะคะหน่วยงานเรารับสมัครในตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป เอกสารที่ทั้งสองท่านจะต้องเตรียมนั่นก็คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาวุฒิการศึกษา สำเนาทรานสคริปต์เอกสารการผ่านงานอื่นๆ ถ้ามีนะคะ อีก 10 นาทีทางเราจะมาสัมภาษณ์งานนะคะ รบกวนทั้งสองท่านเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยค่ะ
ได้ค่ะ เธอเตรียมเอกสารมาครบหรือเปล่าอ่ะ
เราไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ ก็อาจจะครบนะแล้วของเธอล่ะ
ครบอยู่แล้ว และรู้หรือเปล่าเขารับตำแหน่งเดียวตำแหน่งเนี้ยเธอผ่านงานอะไรมาบ้างหรอได้เตรียมมาหรือเปล่าเอกสารอะ
ขอตรวจเอกสารก่อนนะคะ เอกสารเรียบร้อยดีนะคะ เดี๋ยวรอสัมภาษณ์สักครู่ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอตรวจก่อนนะคะ ขอโทษนะคะ วุฒิการศึกษาของคุณนะคะ ไม่ตรงกับคุณสมบัติที่เรารับสมัครเลยค่ะ
มันจะไม่ตรงได้ยังไงคะก็เห็นประกาศรับไว้ว่ามีคำว่าอื่นๆนะคะ
คือตำแหน่งของเรานะคะ รับตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปค่ะ วุฒิการศึกษาอื่นๆในที่นี้หมายถึงวุฒิการศึกษาที่มีความใกล้เคียงกับตำแหน่งที่รับสมัครนะคะ แต่วุฒิของคุณไม่มีความใกล้เคียงกับตำแหน่งที่รับสมัครเลยค่ะ
แล้วจะพอมีทางที่จะช่วยเหลือกันบ้างไหมคะว่าจะอยากจะสมัครเข้าตำแหน่งนี้อะค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ ทางนี้นะคะอาจจะต้องรบกวนคุณนะคะไปสมัครตำแหน่งอื่นแทนหรือว่ารอโอกาสถัดไปนะคะที่เรารับสมัครค่ะ คือในรอบนี้ไม่ได้
คือตอนนี้ ไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ
รับไปเถอะค่ะอยากสมัครตำแหน่งนี้จริงๆค่ะ
ไม่ค่ะ
นิดนึงนะคะคุณเชฟอาช่วยเหลือกันนิดนึงนะคะ
ไม่ได้นะคะ
พอได้ไหมคะคุณ HR
หยุดนะคะ หน่วยงานเราไม่มีนโยบายรับสินบนนะคะ คุณมีความผิดฐานติดสินบนหรือสินน้ำใจต่อเจ้าพนักงานในหน่วยงานของรัฐ ซึ่งบทลงโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ